สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พร้อม
พร้อม
ปลุกใจ ปลุกใจกูรูนะเมื่อกี้กูรูจะยืนหลับแล้วนะทุกคนค่ะเอาวันนี้อยู่กับเก๋โตโต้คาร์ค่ะ
ครับ แล้วผมบอยโตออโต้คาร์ครับผม
แน่นอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับช่วงความรู้รอบรถค่ะ นะคะ ถือได้ว่าตัวนี้เป็น EP สุดท้ายของเซตนี้แล้ว
ของรุ่น นะครับผม
นะคะ เพราะตั้งแต่ในเรื่องของรุ่นแรก ๆ เลย
2.0 2.5
ค่ะ
ไฮบริด
ค่ะ
จนมาถึง hybrid premium เนาะ
ใช่แล้วนะคะกับกลุ่ม
ครับ
All New Toyota Camry นะคะ
ครับผม
วันนี้เราก็จะมาอยู่คู่สุดท้ายนะคะฝั่งทางด้านน้ำเงินเอาไม่ใช่มวย <laughs> เหรอ อันนี้ก็จะเป็น 2.5 Hybrid ค่ะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็ฝั่งทางพี่บอย
ตัวนี้ก็จะเป็น hybrid premium ครับผม
ทำไมพี่บอยได้ยินฝั่งตัวท็อปกว่าตลอดเลยอ่ะ เพราะว่าพี่บอยต้องอธิบายใช่ไหมว่ามันมีความแตกต่างตรงไหน
ครับ
เราก็ไม่เถียงเลยเนาะเราก็ยืนยิ้มอย่างเดียวเลยนะคะอ่ะมาดูก่อนละกันตัวนี้จะเป็นรถปี 2018 ทั้งคู่นะคะแต่ว่าเป็นโฉม All New นะคะฝั่งทางด้านนี้นะคะกับตัว 2.5 Hybrid เนี่ยบอกไปแล้วถ้าราคาออกห้างป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ 1,639,000 บาทค่ะ โอ้โห ล้านกลางๆเลยนะ ค่อนไปปลายๆแล้วนะ <laughs> แล้วก็ 2.5 Hybrid Premium ค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงนะคะ ออกห้างมาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ แต่วันนี้ใครสนใจรอฟังท้ายคลิปเลย เพราะว่าวันนี้ราคาพิเศษไม่พอ เรามีส่วนลดให้ด้วย
โอ้โห
สำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะคะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาอธิบายเปรียบเทียบก่อนว่าประกอบการตัดสินใจเนาะว่าใครอยากเลือกรุ่นไหนและแตกต่างกันยังไง มาค่ะคุณลูกค้า
ครับผม ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ก็เป็นตัวไฮบริดธรรมดา
ค่ะ
ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม
อ่าฮะ
มีสลูปเหมือนกันล้อแม็กอะไรเงี้ยเท่ากันหมด
ค่ะ ค่ะ
ขนาด
ค่ะ
เท่ากันนะครับตัวนี้เป็นแม็กขอบ
โครงสร้างอะไรต่างๆคือเหมือนหมดเลย
17 ล้อลอยขอบ
ค่ะใช่แล้ว
17 นิ้วนะครับผม
ค่ะ
ท่อก็ท่อเดี่ยวเหมือนกันนะครับผมจะมีเฉพาะเครื่องเบนซิน
อือหือ
2.5 เท่านั้นที่เป็นท่อคู่
ใช่ เป็นแนวสปอร์ตนิดนึงค่ะ
เป็นแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับผม
อ่าฮะ
ก็เข้ามาสู่ภายใน
ภายในเลยนะคะ เพราะว่าโครงสร้างภายนอกเหมือนกันหมด
ครับผม ภายนอกเหมือนกันเหมือนกันนะครับ
โอเค
ทีนี้เข้ามาสู่ในเรื่องของระบบภายใน
ภายในและ อย่างแรกเราดูอะไรก่อนอะ
ตัวท็อป
ตัวท็อป
ตัวพรีเมียมเขาก็จะมีในเรื่องของระบบความปลอดภัย
ค่ะ โอ้โห Toyota Safety Sense
ใช่ครับผม Safety Sense นะครับผม ก็ จะมีในเรื่องของความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าตัวธรรมดาก็จะเป็นอย่างเช่น
ค่ะ
ระบบป้องกันการออกนอกเลน การเตือนการออกนอกเลนนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Adaptive Cruise Control
ระยะการชน
ระยะการชน
นะคะ ความปลอดภัยต่างๆ นั่นเอง
ที่ทำงานร่วมกับระบบ Cruise Control
อ่าฮะ
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Cruise Control ธรรมดา ป้องกันระยะการชนจากคันหน้าไม่ได้นะครับผมก็ต้องคอยเบรกเอาเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเบรกให้นะครับผม
ค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก เพราะว่าเขาก็จะมีตัวเรดาร์เพิ่มเข้ามาด้วย
ตัวเรดาร์ก็จะฝังอยู่ที่กระจังหน้านะครับผมเอากันจริงๆก็ไม่ถึงกับ
อ๋อ
ถ้าสังเกตจริงๆโลโก้ตรงกระจังหน้า
เจาะลึกเข้าไปเนี่ย
มันจะไม่เหมือนกันแต่มองผิวเผินมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับผม
ใช่มันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะว่า
นิดหน่อยน้อยมาก
2.5 Hybrid Premium เพิ่มตัวเรดาร์เข้ามา
ใช่ครับผม
ในตัวโลโก้นั่นเอง
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มาในเรื่องของระบบเสียง
ระบบเสียงเป็นยังไง
ตัวนี้จะเป็นลำโพงตัวนี้คือตัวธรรมดาก่อนนะตัวธรรมดาก็ไฮบริดธรรมดาก็จะเป็นลำโพง
ตัวไฮบ ริดค่ะ พื้นฐานทั่วไป6 ตำแหน่ง
พื้นฐานทั่วไป 6ตำแหน่งครับผม
ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นลำโพงของ JBL
เฮ้ย จริงดิเอา
JBL
JBL เข้าไปอยู่ในนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม JBL
เลิศนะคะ
ตัวนี้จะเป็น9ตำแหน่ง
ก็ตำแหน่งเพิ่มมาอีกคือได้ระบบเสียง
ครับผมเพิ่มมาอีก
JBL ไม่พอเพิ่มตำแหน่งด้วย
ครับผมแล้วก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ ใหญ่ขึ้นตัวเดิมนี่คือ7 นิ้ว
ตัวเดิม 7นิ้วตัวนี้8นิ้ว
อ่ะ 8 นิ้ว
นะครับผมมาพร้อมกับระบบ Navigator
แผนที่นั่นเองนะคะอ่ะฮะ
นะครับผมตัวนี้ก็จะไม่มี Navigator ตัวนี้มีนะครับผมแล้วก็ถัดลงไปก็เป็นเรื่องของเบาะ
ค่ะ เบาะ
เขาตัวธรรมดาจะไม่มีตัวช่วยระบายอากาศ
อ๋อที่แบบนั่งปุ๊บแล้วเย็นวาบเย็นวาบ
ที่
<laughs> คิดภาพตามนะ
ผมก็ชอบตัวนี้มันช่วย ระบายความอับชื้นได้เวลาเราขับรถยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้มีให้
ก็คือมีให้ในเบาะคู่หน้าตัวระบายอากาศนั่นเองนะคะแล้วแอร์
ใช่ครับผม แอร์ตัวนี้ก็
มีแอร์มีเบาะเย็นมาแล้ว
ตัวนี้เป็น dual zone
ค่ะ
นะครับผมปรับซ้ายขวา
อือหือ
แยกอุณหภูมิกันได้
ค่ะ
ส่วนตัวท็อปตัวพรีเมียมจะเป็นระบบ3โซน
3โซน T โซนนั่นเอง
ครับผม T zone
ก็คือปกติอะข้างหน้ามันก็คือจะแยกอิสระซ้ายขวาแล้วแต่พอตัว
ใช่
T โซนก็จะเพิ่มด้านหลังมา
ใช่ครับผม
อ้าวแสดงว่าด้านหลังก็ต้องมีอะไรพิเศษด้วย
ด้านหลังมีอะไรพิเศษยังไม่หมดนะครับเบาะหลัง
ค่ะ จะ
สามารถปรับได้
ปรับได้
ซ้ายขวาเนี่ยปรับขึ้นลงได้เอนก็คือเวลาเรานั่งยาวๆผู้บริหารนั่งอยากจะพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ
งีบหลับ
ค่ะ
ก็สามารถปรับเบาะให้มันเอนมาข้างหลังได้
อ๋อก็คือเป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกับคู่หน้าเลย
ปรับไฟฟ้าเหมือนกับคู่หน้า
เฮ้ยเลิศ
โดยที่เขามีสวิตช์ให้ปรับเนี่ยที่เท้าแขนตรงกลาง
นะคะ ก็คือมีแผงควบคุม
มีแผงควบคุมสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้
ค่ะ เครื่องเสียง
แอร์ได้
แอร์ได้
เบาะได้
เบาะได้เฮ้ยแล้วก็ม่านไฟฟ้าด้านหลัง
ม่านไฟฟ้าด้านหลังก็ควบคุมได้เหมือนกัน
อ๋อฮะ
นะครับ
เลิศนะ ก็ถือว่า มีความแตกต่างที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เยอะครับเยอะเยอะ
นะคะอ่ะทวนกันอีกทีหนึ่งนะคะภายนอกโดยทั่วไปเนี่ยคือเหมือนกัน
เหมือนกันโดยรวมตีว่าเหมือนกันเลยอ่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็น body หรือว่าโครงสร้างนะคะแต่ว่าในส่วนของตัว
ครับ
Hybrid Premium จะเพิ่มตัวเรดาร์เข้ามาเพราะว่าเขาเพิ่มในส่วนของ
มีเรดาร์
Toyota Safety Sense ระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มมากยิ่งขึ้น
ใช่
นะคะพอเข้าไปข้างในปุ๊บตัวเบาะนะคะนอกจากจะปรับไฟฟ้าได้เหมือนเดิมเนี่ยก็คือยังมีตัวระบายอากาศให้ด้วยสำหรับเบาะคู่หน้า
ใช่ครับผม
ถูกต้องไหมคะ
ครับ
พอมาดูกับเครื่องเสียงหน้าจอจาก7นิ้วเป็น8นิ้วค่ะยังไม่
ใช่ครับ
หมดนะคะมีระบบนำทางให้ด้วย
อืม
Navigator นะคะและจัดเต็มกับระบบเสียงสำหรับตัว Hybrid Premium ก็คือได้ลำโพง JBL ทั้งหมด9ตำแหน่งด้วยกัน
ใช่ครับผม
ระบบเสียงจะเต็มแอร์จะน้อยหน้าได้ยังไงแอร์ก็จะเป็นรูปแบบ T-Zone ค่ะนะคะอันนี้ก็คือโซนหน้าพอขยับไปข้างหลังด้วยความที่ว่าเป็นรถผู้บริหาร ได้ความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นก็คือได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หลังด้วยสำหรับตัว Hybrid Premium นะคะแล้วก็จะมีแผงควบคุมที่คุณสามารถสั่งงานได้ทั้งเครื่องเสียง แอร์ม่านไฟฟ้าและตัวเบาะ
ใช่ครับ
เยอะมาก
เยอะครับเยอะถือว่าต่างกันเยอะ
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากฟังราคาค่ะพี่บอยนะคะบอกไปแล้วค่ะตัวไฮบริดถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะทราบราคากันไปแล้ว ป้ายแดง 1,639,000 บาทนะคะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่
อือฮึ
1,020,000 บาท แต่ บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้เราก็ยังมอบส่วนลดให้อยู่นะคะตัวไฮบริดค่ะเราจะมอบส่วนลดให้ 50,000 บาทค่ะ
อือหือถือว่าเยอะมากนะ
1,020,000 ไม่ขาย
ถือว่าเยอะมากนะ
ใช่เยอะมากนะเราจะขายอยู่ที่ 979,000 บาท
อือหือ
สำหรับตัว 2.5 Hybrid อยากทราบราคาตัวนี้ไหมคะเอ้ยท่านผู้ชมอยากทราบไหมคะเพราะบอกไปแล้วป้ายแดง
อยากครับ
1,799,000 บาท คันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 1,160,000 บาท เฮ้ยถ้าคำนวณ
อืม
600,000 600,000 กว่า หายไปเยอะ
หายไปหกหายไปเยอะเยอะมาก
เยอะมากแต่ ยังมีแต่อีก
ยังมีอีกเหรอ
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ค่ะรับส่วนลดไปเลยสำหรับตัว hybrid premium นะคะรับส่วนลดเพิ่ม 70,000 บา
โอ้โหปรบมือให้เลยตรงนี้
ท เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือ 1,090,000 บาท
โอ้โหถูกมาก
เฮ้ยถูกมากเพราะกลับหายไปประมาณเท่าไหร่นะ 700,000 คุ้มนะคะ
โคตรคุ้มเลยครับผม
ใช่โคตรคุ้มโคตรคุ้มจริงๆ
โคตรโคตรคุ้มจริงๆใช่ครับ
เพราะว่าเป็นตัว All New ด้วย นะคะแล้วก็เป็นแบบว่าได้ความสปอร์ตแล้วก็เป็นตัวไฮบริดประหยัดด้วย
อือฮึ
ยังไม่หมดนะได้ส่วนลดเรามีอะไรให้อีก ในเรื่องของบริการหลังการขาย
อ่าฮะ
นะฮะ
ก็คือตัวนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการคุ้มค่านะครับผมการซื้อรถแบบนี้มันได้ตรงความคุ้มค่าซึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ราคาหายไปเยอะแล้ว
เยอะ
เยอะมากนะครับผมแล้วทีนี้รถก็ปียังใหม่อยู่เลย
มาก ใช่
และที่สำคัญซื้อรถกับโตโต้คาร์นี้ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่ทุกคันในเต็นท์นะครับผม เราคัดสรรมาให้ลูกค้าอย่างดีคือแน่นอนรถสวย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ
อ๋อรถค่ะ
เรามีระบุในสัญญาให้ด้วย
ใช่แล้วนะคะ
และ แน่นอนเราคัดมาเนี่ยรถโทรมๆเราไม่ซื้อ เราคัดเฉพาะแบบสดสดใหม่ๆไม่โทรม
พร้อมใช้งานอือฮึ
แล้วเราก็เก็บงานไม่เยอะด้วยขายลูกค้าไปเราก็สบายใจทั้งผู้ขายและผู้ใช้
ค่ะ อือฮึ
นะครับผมนี่คือความคุ้มค่า นะครับแล้วก็เรายังมีหลังประกันหลังการขายอีก
ถูกต้องนะคะต้องบอกก่อนไม่ว่าคุณจะสนใจเป็นตัวไฮบริดก็ดีหรือว่า hybrid premium ก็ดี
นะครับผม อือฮึ ครับ
เรามีกับบริการหลังการขายซึ่งต้องบอกก่อนว่าโตโต้คาร์นอกจากจะคัดรถสภาพดีแล้ว
ครับ
เราไม่ได้ขายจบแล้วจบเลย
อ่าฮะ
เราดูแลกันแบบยาวๆด้วยนะคะเรามีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง4 ปี
4 ปี
เฮ้ยนะคะจากบริษัทฟิกแมนนะคะเป็นบริษัท
นะครับ
warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นเพื่ออะไรเพื่อให้คุณอุ่นใจแต่จริงๆคือรถเราก็สภาพดีอยู่แล้วแหละ
ครับผม
แต่แน่นอนทุกคนเนี่ยเวลาซื้อรถมือสองเขาจะมีความกังวลเราก็เสริมความมั่นใจให้คุณไปอีก
นั่นแหละครับถึงบอกว่า
นะคะ
ซื้อรถที่โตโต้คาร์ยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม
ใช่แล้ว
ราคาก็ถูก
ใช่
โอ้โห90 กว่า
ใช่
ล้านนิด
979 ล้านเบาล้านนิดๆล้านต้นๆอ่ะจากล้านปลายๆอ่ะ
ๆครับ
นะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะสำหรับพิเศษเลยนะสำหรับลูกค้าโตโต้คาร์เนี่ยเราก็ยังมีกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย
อืม
นี่คือเรามองกันไกลนะเผื่อบางทีลูกค้าแบบขับรถไปในพื้นที่ออกต่างจังหวัดที่ไม่คุ้นเคย แล้วเกิดเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะเป็นแบบว่ายางแตก
อืม
น้ำมันหมด
อืม
แบตหมดทำยังไงอะ
อืม ก็ โทรอย่าง
โทรหาพี่บอย <laughs> เดี๋ยวเขาโทรจริงนะ โทรเข้าเบอร์ call center ได้เลย เพราะว่าเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยอุ่นใจ
โอ้โห นะคะ ใช่แล้ว
นะครับผมนี่แบบยกหรือแบบลากเนี่ย
มีรถยกให้
ยกสไลด์เลยใช่ไหมโอ้สุดยอด
ใช่ ไม่จำกัดระยะทางนะคะ
ไม่จำกัดระยะทางด้วย
ใช่ แล้วก็มีวิ่งไปเติมน้ำมันให้
อืม
วิ่งไปจำแบตให้
อืม
นะคะ แล้วก็มีวิ่งไปเปลี่ยนยางอะไรให้ ซึ่งพี่บอยจะวิ่งไป
รถลืมกุญแจลืมเปิดให้อีก
<laughs>
นะ
มีบริการให้นะคะ ก็โทรมาได้เลยจะเป็นเพื่อนคู่ใจให้กับคุณตลอดเส้นทางอย่างแน่นอน
คุ้มค่ามากๆนะครับ
ดังนั้นใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะไฮบริดหรือว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะมีบริการหลังการขายเช่นเดียวกันทั้งตัว 2.0G 2.5G นะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าทุกคันที่โตโต้คาร์ของเราคุณจะได้รับการบริการดีๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ ดังนั้นใครสนใจก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางต่างๆของเราค่ะ แล้วก็ฝากสื่อของเรานิดนึงนะจ๊ะ ทุกช่องทางเลยเข้าไปกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe กันได้ และคอมเมนต์มาได้ว่าอยากดูคลิปคันไหนเปรียบเทียบรุ่นไหน หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับรุ่นไหนเพิ่มเติม
ครับ
นะเดี๋ยวเก๋จะจับพี่บอยมายืนตรงนี้ <laughs> แล้วก็มาไขข้อข้องใจนะคะมาแนะนำแต่ละรุ่นให้ดูนะคะ แล้วก็
ครับผม
คลิปหน้าเรามีรุ่นในดวงใจแล้วว่าจะมีอะไรมาเปรียบเทียบ นะคะรอติดตามชมได้เลยว่าจะเป็นรุ่นไหนแต่บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ต้องขอบคุณกูรูของเราก่อนเลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า EP หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ